ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ มาวันนี้ช่างซ่าจะมา DIY ช่างซ่าจะมา DIY อ่า เสื้อเกาะอกจากเศษผ้านะคะ เสื้อเกาะอกจากเศษผ้าเราก็มีแค่ยางยืดเนี่ยแหละค่ะ มีแค่ยางยืดนี้นะคะ ความอกความกว้างอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่เรารัดชอบรัดไม่รัดนะคะ มาค่ะ ก็มีเศษผ้าจากชายกระโปรงลูกค้ามาตัดชายทิ้งอะค่ะ เนี่ยชุดแสกของช่างของลูกค้ามาตัดชายทิ้ง และทีนี้ช่างซ่าเห็นแล้วช่างซ่าก็ ช่างซ่าก็ว่ามันสวยดีแล้วก็อยากได้อะค่ะ เอาไว้ใส่เล่นนะคะ ครั้งแรกเราก็จะมาเก็บขอบก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เย็บด้านในก่อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ปึ๊บ DIY จากเศษผ้าที่เหลือค่ะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีอันเนี้ยก็ก็ ก็ใช้มือสอยก็ได้นะคะ คุณแม่บ้าน ดีกว่าไปทิ้งเศษผ้า จะทำเป็นอะไรก็ได้ ระบายอะไรก็ได้ค่ะ แต่นี่ช่างซ่าอยากจะได้ไอ อยากจะได้ไอ อยากจะได้เสื้อเกาะอกค่ะ บึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้ชายล่างของเขานะคะ ทีนี้เราก็ เนี่ยค่ะ ทำวงกลมนะคะ ก็เหมือนใส่ซิปยางยืดทั่วไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่เหมือนยางยืดทั่วไปนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยไงคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นกระโปรงทีสเกิร์ตก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นทีสเกิร์ตก็ได้นะคะ จะเป็นทีสเกิร์ตก็ได้ จะเป็นเสื้อก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ เดี๋ยวช่างชาติใส่ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ก็จะได้จากเศษผ้าของลูกค้านะคะ ก็ไม่เบาเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมล่ะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม จากเศษกระโปรง เศษกระโปรงของลูกค้านะคะ เรามา DIY ทำเป็นเสื้อเกาะอกก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาลงข้างล่างล่ะคะ เราลงข้างล่างก็จะเป็นกระโปรงทันทีเลยนะคะ นี่ไงคะ ก็จะเป็นกระโปรงทีสเกิร์ตอย่างเงี้ยสำหรับอ่าโมเดลหุ่นบางๆนะคะ ที่ที่เป็นกระโปรงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าช่างซ่าใช้ช่างซ่าเป็น Kok อกค่ะ ช่างซ่าใช้เป็น Kok อกนะคะ แต่สำหรับคุณสุภาพสตรีรูปร่างเล็กก็ DIY เป็นกระโปรงนะคะ จะพลิ้วค่ะ เพราะว่าช่างซ่าค่อนข้างเจ้าเนื้อก็ถ้าลงไปข้างล่างก็จะพองอะค่ะ นี่คือสไตล์นะคะ อันนี้คือ DIY อ่าทำเสื้อทีอ่าจากเศษผ้านะคะ ง่ายๆนะคะ easy ขอบคุณมากมายค่ะ นี่แหละค่ะ อยากจะดัดแปลงไอไอเดียให้อ่าคนที่จะทิ้งเศษผ้าหรือพัฒนาที่จะเอามาทำเป็นกระโปรงเล็กๆให้คุณลูกก็ได้นะคะ จากเศษผ้าของคุณที่มีนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ